สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่อง และก็เลือกซื้อรถดีๆ จากช่องทางของเราอย่างมากมายครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับเฮียเขาล้างสต็อกครับเพื่อนๆหลายคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟียต้านะครับรถกระบะรถปิกอัพนะฮะรถ C segment นะครับและก็คันนี้ครับ Ford Focus ครับผมลดราคาล้างสต็อกเช่นเดียวกัน ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดสดมาเอาไปได้เลยครับ ราคานี้เน้นๆเลยนะครับผม ส่วนจัดไฟแนนซ์ยังจัดได้อยู่ครับ ผ่อนเบาๆประมาณ สี่พัน ต้นๆนะครับเพื่อนๆสมาชิก สวยใสแบบนี้สีแดงสดมากเลยนะครับ รถยังไม่ได้ขัดเคลือบอะไรเลยนะครับผมถ่ายเรียวๆมาให้ดูนะครับ ปกติในตลาดเขาขายกันอยู่ประมาณสัก สองสองสาม นะครับถึง สองสองสี่ นะฮะแล้วก็มีบางคันที่สภาพแบบแย่ๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะมี หนึ่งเก้าเก้า นะครับ แต่คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆสมาชิกเครื่อง หนึ่งจุดหก ครับ ประหยัดน้ำมันครับ มือเดียวป้ายแดงย้ำนะครับ เลขไมล์นะครับน้อยมากๆเลยแสนต้นๆนะครับ ใครสนใจที่รถประวัติดีครับ อันนี้ต้องมองแบบนี้ เราลดราคาให้พิเศษนะครับ ล้างสต็อกให้แบ่งๆกันไปใช้นะครับผมรถดีจริงครับไม่มีปัญหาเลย การรับประกันเดี๋ยวทีมงานเฮียเขาดูแลให้นะครับผมรถดีจึงมาบอกต่อนะ วันนี้ล้างสต็อกประกาศล้างสต็อกกันไปเมื่อช่วง แปดโมงเช้านี้เองครับ ใครสนใจรถจอดอยู่บางบัวทองนะครับ เป็นร้านเต็นท์ที่มีคุณภาพ มีการจัดส่งรถแล้วก็มีการส่งมอบรถเนี่ยในทุกๆวันเลยนะครับ รถเนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ คัน วันนี้ลดราคาแล้วครับ Ford Focus หนึ่งจุดหก ได้ปี สิบสี่ ด้วย เป็นปีท้ายของเจนนี้เลยนะครับ ถือว่าได้รถใหม่ด้วย มือแรกด้วย ไม่น้อยด้วย และก็ราคาล้างสต็อกด้วยนะครับ จัดไฟแนนซ์ยังได้อยู่ ใครสนใจเดี๋ยวให้ทีมงานดูแลให้ครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนอยู่ใกล้หรือไกลเหนือใต้ออกตก ง่ายๆครับ ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียการซื้อขายมันง่ายครับ การวิดีโอคอลก็สามารถทำได้ครับ การดูสมุดรูปเล่มคู่มือครับ ถ่ายจริง ตรงจริง แบบนี้ก็ง่ายครับ จองมัดจำมาปุ๊บคุณก็นั่งรถมาดูรถ หรือถ้าคุณมั่นใจก็ มารับรถครั้งเดียวเลยจ่ายเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ดูแลทุกอย่างครับที่นี่มืออาชีพอยู่แล้วครับ ใครสนใจ add ไลน์ผมมาก่อนนะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า หรือโทรมาด่วนได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่ารอช้าครับ วันนี้ประกาศลดล้างสต็อกครับกับ Ford Focus รถที่ในอดีตราคาประมาณ เก้าแสน กว่าครับเพื่อนๆ เก้าแสน กว่าวันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแปดเก้า เท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับผม ส่วนใครไม่มีเงินสด เดี๋ยวมาคุยเรื่องจัดไฟแนนซ์ครับ มาแจ้งเรื่องของประวัติของท่าน เครดิตของท่าน เดี๋ยวดูแลให้ครับง่ายๆครับ